ครับผมสวัสดีครับวันนี้พามาดูพื้นที่ริมแม่น้ำลพบุรีนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอเมืองนะครับแปลงนี้สามร้อยสามสิบเก้าตารางวาหรือว่าสามงานสามสิบเก้าตารางวานะครับแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ภูมิใจจะนำเสนอนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับแปลงนี้ สวยจริงๆนะครับติดถนนราวๆยี่สิบเมตรนะครับลากเป็นเส้นตรงลง แม่น้ำลพบุรีเลยนะครับตรงนี้เดินทางสะดวกนะครับถนนหนทางนะครับนี่ แปลงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ตั้งแต่กอไผ่มานะครับแล้วก็ ตรง หลังต้นขี้เหล็กนี่นะครับลากยาวไปเลยเฉียดบ้านหลังสีฟ้านะครับแปลงนี้แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งผมมาดูแล้ว ก็ ชอบเหมือนกันนะครับแปลงนี้สามร้อยสามสิบเก้าตารางวาแต่รวมพื้นที่งอกแล้วผมคิดว่าประมาณไร่นิดๆนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณริมน้ำมีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีสะพานปูนนะครับ สะพานปูนสวยงามจริงๆนะครับสะพานปูนยื่นลงไปใน แม่น้ำเลยนะครับอันนี้สร้างก่อน ไอ้กรมเจ้าท่าจะมาไม่ต้องรื้อออกนะครับแปลง นี้นะครับจริงๆนี่นะครับ กว้างขวางนะครับแปลงนี้ นี่ พื้นที่เท่ากับ ถนนทางเข้ามาเลยนะครับแทบไม่ต้องถมเลยนะครับพื้นที่แปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ผ่านผ่านมานี่น้ำไม่ท่วมนะครับบรรยากาศน่า พักอาศัยมากเลยนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่ง อยากจะนำเสนอนะครับ สำหรับสนใจนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ เก้า สอง แปดนะครับ นี่นะครับ นี่ ช่วงนี้น้ำจะลดลงหน่อยนะครับแต่ช่วงน้ำขึ้นนี่รับรองตรงนี้สวยมากนะครับวิถีชีวิตยังเป็นบ้านๆอยู่นะครับนี่ นี่ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ ต้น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  ต้นลำพูหรือเปล่าครับเนี่ย มะเดื่อหรือเปล่า นี่ตรงนี้ก็จะมีสะพานปูนนะครับ ลงไปณริมน้ำนะครับตรงนี้ นะครับแปลงนี้นี่โอ้โหได้ฟีลบรรยากาศของ อ่า นางนาครอพี่มากจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ เป็นอีกฟีลหนึ่งนะครับนี่แล้วเห็นโค้งน้ำนะครับวิถีชีวิตของ ลุ่มแม่น้ำลพบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ ฟีลบรรยากาศสวยจริงๆนะครับแปลงนี้นะครับ นะครับสามล้านเก้าแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้ ราคาถูกมากนะครับถือว่าถูกจริงๆนะครับสนอกสนใจนะครับ ดูกันได้นะครับนี่นะครับมีสะพานปูนนะครับ ครับ ที่ดินริมแม่น้ำลพบุรีจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแปลงนี้ถูกจริงๆนะครับ สร้างเป็นบ้านเรือนพักอาศัยสร้างเป็นรีสอร์ทนี่เหมาะมากเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ